ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ข้อความจากอูเซิน หยานเจอเซียรู้สึกว่าจางลั่วเฉินแข็งแกร่งเกินไปแต่คิดว่าตัวเองเป็นเทพจึงไม่ยอมแพ้และกล่าวว่าข้าจะมาเมื่อไหร่ก็ได้เจ้าจะสนใจทำไมตอนนี้ข้าต้องไปแล้วเจ้าจะห้ามข้าได้เหรอเจ้าก็แค่อยู่ในขั้นเซียนไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหนข้าก็ไม่ได้คิดอะไรจริงจัง จางลั่วเฉินพยักหน้าและกล่าวว่าข้าเข้าใจแล้วข่าวลือข้างนอกนั่นเป็นความจริงทั้งหมด หยานเจ๋อเซียนติดใจมากจนรู้สึกมีความสุขในใจ เมื่อได้ยินคำพูดของจางลั่วเฉินนางก็ดูงุนงงและถามว่า ข่าวลืออะไรเหรอ จางลั่วเฉินกล่าวว่ามีข่าวลือไปทั่วโลกว่า ชื่อของข้าหายไปจากคัมภีร์เทพและข้าถูกลงโทษจากสวรรค์ข้าถูกลิขิตให้ไม่สามารถเข้าสู่แดนเทพได้เดิมทีตระกูลหยานหลัวต้องการแต่งงานกับตระกูลสวีเจียแต่ตอนนี้เขากลับทิ้งข้าไปข้าไม่รู้ว่ามีผู้ฝึกฝนกี่คนที่หัวเราะเยาะข้าบอกว่าข้าไม่ดีพอสำหรับคุณหนูหยานและเป็นเพียงคางคกที่อยากกินเนื้อหงส์ ใครกันที่พูดเรื่องไร้สาระที่ไม่มีมูลความจริงแบบนี้ หยานเจเซียนกล่าว จางรั่วเฉินตั้งสติและพูดต่อว่า เทพสงครามอสูรโลหิตบอกว่าตระกูลหยานหลัวเป็นฝ่ายขอแต่งงานก่อนแล้วทำไมข้าถึงกลายเป็นคางคกที่อยากกินเนื้อหงส์ของเจ้าล่ะ แน่นอนว่าเจ้าไม่ใช่คางคก หยานเจอเซียนขมวดคิ้วและคิดในใจ ใครกันที่ปล่อยข่าวลืออย่างมุ่งร้ายและมีจุดประสงค์อะไรกัน มันเป็นแค่ข่าวลือจริงเหรอ วันนี้เจ้ามาที่โลกสามภพเพื่อสร้างปัญหาเพราะต้องการตัดขาดความสัมพันธ์กับข้าอย่างสิ้นเชิงไม่ใช่เหรอ จางลั่วเฉินกล่าว ไม่ใช่เลยข้าแค่เป็นห่วงอิงเอ๋อเท่านั้นอีกอย่างข้าไม่รู้ข่าวลือพวกนี้เลยสักนิด หยานเจ๋อเซียนกล่าวอีกครั้งว่า เจ้าไม่ได้ถามหรือว่าทำไมข้าถึงมาตามหาอิงเอ๋อหลังจากผ่านไปสามปี ก็เพราะว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาข้าได้เก็บตัวฝึกฝนพลังสมาธิให้ถึงระดับเจ็ดสิบ ข้าเพิ่งออกมาจากการเก็บตัว เมื่อได้ยินข่าวว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ข้าก็รีบมาหาเจ้าทันที จางลั่วเฉินข้าหยานเจ๋อเซียนไม่ใช่คนที่ประเภทชอบซ้ำเติมคนชั่วเจ้าควรเข้าใจข้า แววตาของนางดูอ่อนโยนลงมาก และนางถามด้วยความเป็นห่วงว่า ทำไมชื่อของเจ้าจึงหายไปจากคัมภีร์เทพล่ะ เจ้ารู้สาเหตุหรือยัง นี่เป็นเรื่องของข้าคุณหนูเซียนไม่ต้องมายุ่งจางลั่วเฉินกล่าว หยานเจ๋อเซียนแสดงสีหน้าไม่พอใจและกล่าวว่า ลุงอู่พูดถูกแล้วเจ้าบ้าเกินไปเจ้าหยิ่งยะโสกว่าใครๆแค่มีพลังสามจุดก็กล้าทำเรื่องสารพัดแล้วถ้าจะลดทิฐิลงสักหน่อยลดความเย่อหยิ่งและความทะนงตนเองลงบ้างเจ้าก็จะได้เป็นผู้นำแห่งสิบเผ่าของสารนรกแล้ว จางลั่วเฉินเข้าใจว่าสิ่งที่หยานเจ๋อเซียนหมายถึงโดยการก้มศีรษะลงเล็กน้อยนั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่แค่การก้มศีรษะลงอย่างแท้จริง แต่จงเชื่อในโชคชะตาบูชาเทวสถานของสิบเผ่าอย่างเคร่งครัด ผูกมิตรกับผู้ฝึกฝนสิบเผ่าแต่งงานกับผู้มีอำนาจและหาความปองดองภายในใจ หลังจากหยานเจ๋อเซียนจากไป จางลั่วเฉินก็ได้รับยันแสงส่งข่าว บนยันนั้นมีข้อความของหยานอูเซินอยู่ พี่ลั่วเฉินถึงเวลาแล้วที่ท่านต้องทำตามสัญญาข้าจะรอท่านอยู่ที่เหวแห่งความมืดมิด หยานเจเซียไม่ได้ออกจากโลกสามภพบนท้องถนนพลังสมาธิของนางแผ่ขยายออกไปและก็จับผู้ฝึกฝนที่ตายไปแล้วซึ่งกำลังปล่อยข่าวลืออย่างรวดเร็วและกักขังเขาเอาไว้ด้วยโซ่พลังสมาธิ มหาเซียนแห่งโลกมนุษย์จำหยานเจอเซียนได้แต่เขาก็ไม่กล้าเปล่งเสียงว่า เทพเจ้าไม่ควรแทรกแซงเรื่องทางโลก ที่จริงแล้วหญิงตระกูลหยานหลัวผู้นี้มีอารมณ์ฉุนเฉียวมากและไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยที่ทำให้นางโกรธ บอกข้ามาทำไมชื่อของจางลั่วเฉินจึงหายไปจากคัมภีร์เทพอย่างกระทันหัน หยานเจอเซียนกล่าวมหาเซียนแห่งเผ่ามรณาถูกกดลงกับพื้นและคุกเข่าลงกับพื้นกล่าวด้วยความยากลำบากว่า ข้าไม่รู้ ไม่รู้เหรอหยานเจอเซียนกล่าว พวกเราเป็นผู้ฝึกฝนในขั้นเซียนจะรู้ความลับเหล่านั้นได้ยังไง หยานเจอเซียนเดินเข้ามายกนิ้วขึ้นและยันรูปมีดก็ปรากฏขึ้นบนศีรษะของมหาเซียนเผ่ามรณาและกล่าวว่า ในเมื่อเจ้าไม่รู้สาเหตุจะพูดจาไร้สาระไปทำไมช่างเถอะถามเจ้าก็ยุ่งยากเกินไปข้าจะค้นหาดวงวิญญาณเอง มหาเซียนแห่งเผ่ามรณาตกตะลึงและรีบกล่าวว่า ตำนานเล่าว่า จางลั่วเฉินถูกสาปแช่งโดยวังแห่งโลกใต้พิภพ ด้วยคำสาปทำลายวิถีใช่แล้วมันคือคำสาปทำลายวิถี ก็แค่นั้นแหละ หลังจากนั้นหยางเจอเซียนก็ถามคำถามเพิ่มเติมอีกเมื่อเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วนางก็สังหารมหาเซียนเผ่ามรณาได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ไม่นานหลังจากนั้นนางก็กลับมาที่คฤหาสน์ที่จางลั่วเฉินอาศัยอยู่อีกครั้ง และบังเอิญไปเจอจางลั่วเฉินที่ซ่อนไอ้พลังและเปลี่ยนรูปลักษณ์และเดินออกมาจากคฤหาสน์ ในสถานที่อื่นๆแม้ว่าหยานเจอเซียนจะกลายเป็นเทพเจ้าแล้ว นางก็อาจจะไม่สามารถจำจางลั่วเฉินที่ปลอมตัวมาได้ใครบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญกันล่ะหยานเจอเซียนหยุดจางลั่วเฉินไว้และถามว่าเจ้าจะไปไหนเนี่ย จางลั่วเฉินปวดหัวทำไมเขาถึงได้พบนางอีก หยานเจอเซียนกล่าวว่าเจ้าต้องการออกจากโลกสามภพอย่างนั้นเหรอ จางลั่วเฉินกล่าวว่า ไม่ได้ไปไหน หยานเจอเซียนกล่าวว่าถ้าเจ้าไม่ไปไหนทำไมเจ้าถึงเปลี่ยนรูปลักษณ์และซ่อนไอพลังเจ้าต้องการซ่อนตัวจากข้าเหรอ ใช่แล้วถ้าเจ้าไม่อยากทำให้ใครขุ่นเคืองเจ้าก็สามารถหลบซ่อนได้เสมอใช่ไหมล่ะ จางลั่วเฉินรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลหยานหลัวแห่งท้องฟ้าและตระกูลหยานหลัวแห่งเหวมืดนั้นไม่ราบรื่นนักดังนั้นเขาจึงไม่อยากให้หยานเจอเซียนรู้จุดประสงค์ของการเดินทางครั้งนี้ หยานเจอเซียนถอนหายใจส่ายหัวเล็กน้อยและกล่าวว่าข้าเข้าใจสถานการณ์ดีจางลั่วเฉินข้าสามารถช่วยเจ้าได้ สีหน้าของจางลั่วเฉินดูแปลกประหลาดขึ้นมาทันที ทันใดนั้นน้ำเสียงของหยานเจอเซียนก็เย็นชาลงและกล่าวว่า อย่าเข้าใจผิดที่สำคัญคือครั้งหนึ่งเจ้าเคยช่วยชีวิตลุงห้ากับข้าเอาไว้การที่ข้าช่วยเจ้าในครั้งนี้เป็นการตอบแทนบุญคุณ เจ้ารู้อะไรมาเหรอจางลั่วเฉินถามด้วยความสงสัย หยานเจอเซียนกล่าวว่า ข่าวลือเหล่านั้นที่ว่าตระกูลหยานหลัวทอดทิ้งเจ้า และที่ว่าองค์หญิงหลัวซาเสียใจกับการแต่งงานนั้นแท้จริงแล้วเป็นการพยายามสร้างสถานการณ์ที่ทำให้เจ้าโดดเดี่ยวในกรณีเช่นนี้จะต้องมีเทพบางองค์ที่ยอมเสี่ยงชีวิตฆ่าเจ้าเพื่อแย่งชิงหลักคำสอนและสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนไป การหยุดข่าวลือไม่ใช่เรื่องยาก เราสามารถเรียนรู้จากตอนที่เราอยู่ในเมืองหลวงร้อยเผ่า เจ้าพาข้าไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยว และสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของแต่ละเผ่า ถ้าเราแสดงความรักแบบนี้อีกครั้งในสามภพ เราก็จะหยุดข่าวลือเหล่านั้นได้เอง แสดงความรักเหรอ จางลั่วเฉินถาม หยานเจ๋อเซียนพูดด้วยสีหน้าจริงจังว่า สำหรับข้าแล้ว นี่อาจเป็นการเสียสละเล็กน้อย แต่ข้าก็สามารถช่วยเหลือเจ้าได้ อย่างน้อยนี่ก็คงเป็นสิ่งที่อิงเอ๋ออยากเห็น จางลั่วเฉิน ตอนนี้เจ้ารู้แล้วว่าการละทิ้งความภาคภูมิใจและเย่อหยิ่งหมายความว่าอย่างไรใช่ไหม เพื่อที่จะช่วยเหลือเจ้า ข้าจึงยอมละทิ้งความภาคภูมิใจและความเย่อหยิ่งของข้าเอง แต่ข้าไม่มีเวลา อย่างที่เจ้าเห็น ข้าต้องเดินทางไกล จางลั่วเฉินจึงยิ้มอีกครั้งและกล่าวว่า ขอบคุณคุณหนูเจอเซียนสำหรับความห่วงใย ข้ารู้ถึงความมีน้ำใจของเจ้าแล้ว และข้ารู้สึกซาบซึ้งใจมาก ลาก่อน จางลั่วเฉิน เจ้าไปไม่ได้ เจ้าไม่อยากไปที่แดนเทพเหรอ คำสาปของวังใต้พิภพอาจไม่ใช่สิ่งที่ทำลายไม่ได้ ตามข้ากลับไปที่ตระกูลหยานหลัว และข้าจะขอให้เทพสูงสุดช่วยเจ้าทำลายคำสาปนั้น หยานเจอเซียนไล่ตามจางลั่วเฉินในขณะที่ส่งข้อความ ไม่นานหลังจากนั้นทั้งสองก็วิ่งไล่กันไปมาท่ามกลางท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ความสามารถด้านยันของหยานเจอเซียนนั้นน่าทึ่งมาก และนางก็ใช้ยันไหลลื่นเพื่อเพิ่มความเร็ว แม้จางลั่วเฉินจะใช้ก้าวเทพก็ไม่สามารถหลีกหนีจากนางได้ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเพิ่งรู้ว่านางหัวดื้อขนาดนี้ จางลั่วเฉินคิดว่าเขาไม่สามารถกำจัดนางได้ แม้ใช้ก้าวเทพนับครั้งไม่ถ้วน จึงหยุดลง ครู่ต่อมาหยานเจอเซียนก็วิ่งตามทัน หายใจหอบ แก้มขาวพองแดงก่ำ พลังสมาธิหมดลง นางตะโกนว่า ข้าอยากช่วยจริงๆ ทำไมถึงหนีล่ะ จางลั่วเฉินกล่าวว่า งั้นข้าจะบอกความจริง ข้าคิดว่าความแตกต่างระหว่างทัศนคติของเจ้าก่อนหน้าและหลังมันมากเกินไป ซึ่งค่อนข้างน่าสงสัย หยานเจอเซียนตกตะลึงอยู่นานก่อนจะกล่าวว่า หมายความว่ายังไง คิดว่าข้ากำลังวางแผนร้ายต่อเจ้าเหรอ หลักคำสอนที่ข้าเชี่ยวชาญนั้น จะดึงดูดความสนใจของเทพเจ้าทุกองค์ ตอนนี้เจ้าบรรลุถึงระดับเทพแล้ว เจ้าไม่มีความคิดอะไรหรือไง ไม่ต้องพูดถึงหลักคำสอนเหล่านั้น แม้แต่สิ่งประดิษฐ์มหาเซียนเหล่านั้นก็ยังสามารถยั่วยุเทพเจ้าให้ลงมือได้ จางลั่วเฉินกล่าว หยานเจ๋อเซียนโกรธมากจนแก้มป่อง นางชี้ไปที่จางลั่วเฉิน และไม่รู้จะพูดอะไร จางลั่วเฉินกล่าวว่า หรือว่าเจ้ากำลังวางแผนทำร้ายร่างกายของข้าอยู่ หยานเจ๋อเซียนรู้สึกเสียใจ นางควรจะรู้ดีกว่าใครว่าไม่ควรเข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น และพูดว่า จางลั่วเฉิน เจ้าหยิ่งยโสเกินไป ข้าไม่สนใจอะไรเกี่ยวกับร่างกายของเจ้าเลย ส่วนร่างกายของเจ้า ถึงแม้เจ้าจะให้ข้าก็ไม่เอา จางลั่วเฉินขมวดคิ้วและกล่าวว่า ถ้าเจ้าไม่สนใจที่จะฝึกฝนร่างกายที่มีเจตจำนงเซียนระดับหนึ่ง เหล่าเทพองค์อื่นๆในตระกูลหยานหลัวจะไม่ต้องการศึกษาหรือแย่งชิงร่างกายนั้นไปหรือ ทำไมเจ้าถึงโง่เขลาขนาดนี้ ข้าควรจะเฝ้าดูเจ้าตกอยู่ในความสิ้นหวังเสียตั้งแต่แรก หยานเจ๋อเซียนกัดฟันพูด จางลั่วเฉินกล่าวว่า เจ้าเคยได้ยินสุภาษิตที่ว่าการแสดงความสุภาพโดยไม่มีค่าตอบแทนนั้น เป็นการกระทำของคนทรยศหรือโจรหรือไม่ คุณหนูหยานเจอเซียนช่างเป็นผู้หญิงที่หยิ่งยโสและอวดดีเหลือเกิน เจ้าปฏิบัติต่อผู้ฝึกฝนทั่วโลกราวกับมดทำไมจู่ๆถึงใจดีกับข้าขนาดนี้ มันผิดปกติมาก ข้า ข้า ข้าจะไปสนใจทำไม หยานเจ๋อเซียนโกรธมากจนหันหลังเดินไป ไม่ต้องการเห็นจางลั่วเฉินอีกเลย อย่างไรก็ตาม ในที่สุดนางก็ไม่ได้จากไป นางถอนหายใจในใจ หยานเจ๋อเซียน หยานเจ๋อเซียน เจ้าช่างใจร้ายจริงๆ เจ้าจะไปสนใจเขาทำไมกัน หยานเจ๋อเซียนจ้องมองจางลั่วเฉินและกล่าวว่า ถ้าเจ้ากังวลจริงๆว่าตระกูลหยานหลัวจะเป็นอันตรายต่อเจ้า เจ้าสามารถขอให้เทพสงครามอสูรโลหิตไปกับเจ้าที่ตระกูลหยานหลัวได้ เจ้าต้องรู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเจ้าตอนนี้คือการเข้าถึงแดนเทพ ทุกสิ่งอย่างอื่นล้วนเป็นเรื่องรอง หากจะมีใครสักคนในโลกนี้สามารถทำลายคำสาปของวังยมโลกได้ ก็คงต้องเป็นเทพสูงสุดของตระกูลหยานหลัว ตราบใดที่ข้าขอร้องมา เทพสูงสุดก็จะช่วยเหลือเจ้าอย่างแน่นอน จากนั้นนางก็พ่นลมหายใจออกมาอีกครั้ง อย่าคิดว่าข้ามีความลับอะไรซ่อนอยู่ ข้ากำลังช่วยเจ้า ข้าแค่คิดว่าเจ้ามีความสามารถจริงๆ และข้าไม่อยากให้เจ้าถูกยมโลกกดดันให้อยู่ระดับต่ำกว่าเทพ ในขณะเดียวกันก็เพื่ออิงเอ๋อด้วย แผนการของหยานเจอเซียนไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย จางลั่วเฉินจะมองไม่ออกได้อย่างไร อย่างไรก็ตาม จางลั่วเฉินรู้ดีว่าคำสาปของวังยมโลกนั้นจะถูกทำลายได้ก็ต่อเมื่อใช้พลังสมาธิระดับสูงเท่านั้น มิเช่นนั้นแล้วจะมาขอความช่วยเหลือจากปรมาจารย์สูงสุดของตระกูลหยานหลัวทำไม ไปหาปรมาจารย์สูงสุดโดยตรงจะไม่สะดวกกว่าหรือ จางลั่วเฉินแอบนึกถึงความกรุณาของหยานเจอเซียนอยู่ในใจ ความช่วยเหลือในลักษณะนี้ในช่วงเวลาที่จำเป็นนั้นมีค่าอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม จางลั่วเฉินมีความลับซ่อนอยู่ในร่างกาย รวมถึงความทรงจำ ดังนั้นเขาจึงต้องไม่ยอมให้ปรมาจารย์สูงสุดของตระกูลหยานหลัวช่วยเขาทำลายคำสาป หากความลับถูกเปิดเผย ผลที่ตามมานั้นคาดเดาไม่ได้ จางลั่วเฉินวางแผนที่จะขับไล่หยานเจอเซียนออกไปด้วยความโกรธ เพื่อไม่ให้นางมารบกวนเขาอีก และเขาต้องไม่ดึงดูดเทพเจ้าที่ต้องการฆ่าเขาเข้ามา เขาจึงกล่าวว่า ที่จริงแล้วเหตุผลที่ข้าแอบออกมาจากโลกสามภพและต้องการกำจัดเจ้านั้นก็คือข้าต้องการแอบไปพบคนสนิทคนหนึ่ง แต่เจ้าน่ารำคาญมากที่ยังยืนกรานตามข้ามาแบบนี้ หยานเจอเซียนสำหรับข้า จางลั่วเฉิน การทะลวงสู่ขั้นเทพและเอาชนะบททดสอบของเทพเจ้านั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยทำไมเจ้าถึงเป็นห่วงนักล่ะ ถ้าเจ้าอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ อย่ามารบกวนการทำความดีของข้าเลย และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน